นี่จะทำให้ร้านค้าของคุณลูกค้ายิ่งเพิ่มทวีมากทุกคนมากทุกวันดีขึ้นทุกครั้งขอให้โชคดีครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับแหมตอนนี้หลายท่านก็รู้สึกเป็นห่วง โควิดก็เริ่มจะหมดไป มันไม่หมดหรอก <laughs> มันยังมีตั้งเยอะแต่ร้านค้าเราเริ่มเปิดเริ่มมีคนเข้า ทำยังไง นะฮวงจุ้ยมีตัวไหนบ้าง ทำให้ร้านค้าเรานั้น ลูกค้าไม่หนีไปไหน นี่ บ้านคือคนคนคือบ้านดังนั้นการจัดร้านค้า การดึงลูกค้าต้องสามารถทำให้ลูกค้าวิ่งจากข้างหน้าเข้าสู่สุดท้ายของร้านให้ได้ อันดับที่หนึ่ง จัดร้านใหม่ ให้คนยืนหน้าบ้าน มองแล้วเห็นสินค้าตัวในสุด ทำไมนะครับ แล้วสินค้าตัวในสุดเป็นตัวที่คุณขายดีอยู่แล้ว เพราะคนจะเดินจากหน้าบ้านเข้ามาสู่สุดท้ายของร้าน ให้คุณสังเกต เซเว่นอีเลฟเว่นสมัยก่อน เขาจะเอาน้ำตู้แช่ทั้งหมดไว้ข้างหลังสุด เปิดไฟสว่าง คนเดินไปซื้อน้ำขวดละสิบบาทแต่เดินผ่านสินค้าทั้งหมดไปเยอะ แล้วจะเห็นเฮ้ยไอ้นี่ฉันก็ขาดไอ้นี่ฉันก็ขาดก็เลยซื้อเพราะนั้นดึงดูดลูกค้าจากหน้าบ้านให้เข้า ถึงข้างในให้ได้มีหลายวิธี หนึ่ง ความเคลื่อนไหว ของหลังร้านสุดเหมือนแสดงความจำนงที่เรียก โบราณตั้งติจูเอียตั้งเจ้าที่ บนเจ้าที่นั้นตั้งนาฬิกาไว้หนึ่ง นาฬิกาไม่ใช่ตัวเลขแต่เป็นนาฬิกาที่หมุน เรียก ทุกๆวินาทีไม่เคยหยุดวนไปอยู่เรื่อย นี่จะทำให้ร้านค้าของคุณ ลูกค้ายิ่งเพิ่มทวีมากทุกคน มากทุกวัน ดีขึ้นทุกครั้งขอให้โชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ